เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ เนื่องจากว่ามีคนถามมาว่าเออจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ตาม หรือว่าจะเป็นผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่ก็ตามครบรอบหนึ่งปีแล้วเนี่ยควรรู้อะไรบ้างนั่นเองนะ โดยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าหนึ่งวันน่ะทำอะไรบ้างนะครับ และอันดับต่อมาก็คือตัวละครที่เราจำเป็นหรือควรที่จะต้องมีณปัจจุบัน และเดี๋ยวเราจะแบ่งนะในส่วนของสาย พี วี อี แล้วก็ในส่วนของสาย พี วี พี โอเคไหมมาเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวละครก่อนเลยกันละกันนะครับ meta ณรอบนี้ย้ำ meta ณรอบนี้ที่เราเล่นกันอยู่คือตี้แบบนี้นะครับ วงเล็บว่าในส่วนของเอ่อตัวลูมิเอลเนี่ยลูมิเอลลูมิแอร์เนี่ยที่เราจะใส่กันก็คือในส่วนของการ์ดกันใบห้าดาวนะครับส่วนตี้เป็นแบบนี้ชนะแทบทุกตี้เลยครับจากที่ลองเล่นมาเนาะสีเขียวครับสีเขียวก็คือที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยจะเป็นตี้ประมาณนี้แต่แนะนำว่าให้เปลี่ยนจากยูโน่เป็นอาเจสิงโตอันนี้คือทีมป้องกันนะครับเป็นประมาณนี้เลยสำหรับสีเอ่ออะไรนะอันนี้คือแบบบุกอันนี้คือแบบกันบ้านนะครับอันนี้คือสาย พี วี พี เนาะส่วนถ้าใครเล่นแบบ real time ก็เอาตี้เนี้ยลงไปเล่นได้เลยนะครับเคลียร์จบเป็นประมาณนี้นะส่วนลูมิเอลการ์ดทั้งห้าดาวไหมก็ไม่ต้องก็ได้ครับ สองสาม ดาวก็ได้เพราะว่าเราจะใช้ในตอนที่ไปลงด่านเท่านั้นแต่ตอน พี วี พี หรือตั้งปกติจะตั้งเป็นกันใบเคลียร์นะอันนี้คือส่วนของตัวละคร พี วี พี เนาะต่อมาครับที่เราจะไปคุยก็คือในส่วนของ พี วี อี หรือว่าเล่นบอสลงบอสอะไรต่างๆนะครับปกติเลยผมบอกเลยนะปกติเลยนะที่ห้ามขาดไม่ว่าจะเป็นบอสงูบอสอะไรก็ตามนะหลังจากนี้เนาะ <coughs> ก็คือแอสตากับแม่มดอันเนี้ยสองตัวเนี้ยห้ามขาดส่วนที่เหลือเนี่ยมันเรียกว่าเป็นการสลับกันเรื่อยๆครับและปาร์ตี้อ่ะแม่งเล่นหลายตี้เลยเนื่องจากว่ามันมีเอ่อมันมันเป็นปัจจัยไฮไลท์เนาะไอ้สามตัวบนเนี่ยอยู่เหมือนเดิมอันนี้ริวนะอันเนี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยอยู่เหมือนเดิมที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยอ่าถ้าเป็นบอสโกเลมหรือว่าบอสบอสงูนะเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นไลอาเป็นยูโน่เป็นแมกนาอ่าไอไอตัว damage นะนะอะไรนะยูโน่ไลอาแมกนาแล้วก็จูเลียสหลักๆนะหลักๆนะที่เราจะใช้เป็นตัว damage กันอะมีเท่านี้ครับดังนั้นก็ตี้บนเป็นแบบนี้เลยส่วนตี้ล่างเล่นแบบนี้ผ่านบอสได้แทบทุกตัวที่เหลืออยู่ที่ของจบแค่นี้อันนี้คือในส่วนของการลงดัน พี วี อี อะไรยังไงก็ว่าไปเนาะจบครับในส่วนของตัวละครมีเพียงเท่านี้จบแล้วนะต่อมาผมจะบอกว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างเนาะโดยหลังจากเราเข้าเกมอันดับแรกเลย login รายวันแล้วเดี๋ยวผมพาทำ quest เลยนะสองครับเอ่ออัญเชิญอัญเชิญตรงนี้มัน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 จะฟรีอยู่แล้วดังนั้นก็เลือกฟรีไปเลยแล้วก็แตะปุ๊บฟรีจบสองอันจบนะจบนะในส่วนของฟรีนะต่อมานะครับก็คือสิ่งที่ต้องทำจะเป็นในส่วนของเนี่ยตรงเนี้ยนี่เลยกดไปเลยครับ สามถึงสี่ รอบก็ได้กดไปก็คือตื่นเช้ามาแล้วค่อยทำก็ได้อะเออจบแค่เนี้ย สามอย่างแค่นี้คุณจะสามารถรับ quest ตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยเนี่ยไอไอ quest ระดับเนี้ยไอ quest รายวันนะครับจบเท่านั้นเองวันวันหนึ่งทำเท่านี้เลยที่เหลือเนี่ยเป็นในส่วนของ พี วี พี เนี่ย จะเล่นไม่เล่นก็แล้วแต่สะดวกแล้วกันเพราะผมเข้าใจเพราะว่า ไอ ดี ของแต่ละคนเนี่ยมันเพิ่งเล่นดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ตามคนผู้เล่นเก่าๆอ่ะ มันทำไม่ได้เออถ้าตามมันทำไม่ได้ดังนั้นเป็นไปได้ก็คือเล่น พี วี อี เล่นลงด่านอะไรยังไงก็ว่าไปเอาเท่าที่ได้ย้ำเอาเท่าที่ได้เนาะแล้วก็ในส่วนของไต่หอคอยผมบอกก่อนว่าตรงนี้จำเป็นต้องเล่นหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่เหตุผลเพราะเนื่องจากตัวเกมมันมีในส่วนของบอสรายวันมาให้แล้ว เล่นแค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับจบเอาเท่าที่ได้และคุณก็จะได้ในส่วนของ เอ่อคะแนนแต้มเพื่ออะไรใช่ไหมเอามาแลกตรงนี้ครับตรงนี้เอาอะไรนี่ไงหีบสุ่มเครื่องประดับแล้วดูดิเป็นของใหม่หมดเลยโอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับและอันนี้เราจะไปได้อีกทีก็คือในส่วนของแต่หอคอยชั้นที่สองร้อย เออที่มันจะได้อะมันอยู่ที่ชั้นสองร้อยครับอีกหนึ่งทีอะนะแล้วก็ที่เหลือมันเป็นแบบ เออเดี๋ยวนะนะอ่ะผมขอไปชั้นสองร้อยให้ดู สองร้อยมันจะได้แค่กล่องเดียวนะครับ เนี่ยเห็นป่ะเออเลือกแต่อันนี้มาเลือกรับเลยนะก็เป็นประมาณนี้อันนี้คือสิ่งของที่สำคัญแต่ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรทำไมผมหยุดแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่าผมได้ในส่วนของเอ่อกล่องเกี่ยวกับโจมตีไปแล้ว เออก็หนึ่งโจมตีสองเวทแค่นั้นเองของสายโจมตีผมก็ต้องการแค่นั้นแล้วก็เลิกขี้เกียจเล่นตรงๆหนึ่งวันในเพียงเท่านี้นะครับและสิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมีอะไรบ้างในส่วนของอีเวนต์กิจกรรมต่างๆเป็นไปได้ก็เก็บให้ครบอันนี้คือเล่นเล่นตามหน้างานไปเลยครับอันนี้ตามหน้างานนะครับไม่มีอะไรมากเนาะแต่สิ่งที่ต้องรู้เนี่ยคือเราควรที่จะรู้วันและเวลาที่กิจมันจะอัปเดตนั่นเองนะครับเช่นเช่นเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับสิ่งที่มันกำลังจะมาต่อก็คือในส่วนของ World Boss เออ World Boss ที่เราเจอกันแบบบ่อยๆนั่นแหละหนึ่งเดือนเนี่ยถ้าเดือน สองสาม เดือนที่แล้วมาแบบสามรอบต่อเดือนเลยอะเกมมันลองเกมมันเกมมันทดสอบเนาะแต่จริงๆเนี่ยหนึ่งเดือนมันมาแค่รอบเดียวและสิ่งที่เราต้องรู้นะเช่นวันที่สิบเนี้ยโอเคป่ะมีบิงโก กับลูกเต๋า cover ที่เราไฮไลท์คือบิงโกเพราะว่าได้ตั๋ว ได้เพชรเนี่ยเนี่ยที่เราต้องการคือบิงโกนะครับแล้วก็ในส่วนของเนี่ยวันที่ห้าก็คือพรุ่งนี้เนี่ยผมอ่านวันที่สี่ใช่ไหมก็คือผมลงเนี่ยมันก็น่าจะมีแล้วก็คือ World Boss เห็นป่ะเนี่ย World Boss จะมาถามว่าจำเป็นไหมอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับตี้บนอยู่เหมือนเดิมตี้ล่างแอสตาแม่มดอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วตี้บนก็แค่เปลี่ยนตามสีครับเช่นถ้าบอสสีเขียวอ่ะคุณเล่นจูเลียตเข้ามา เห็นป่ะถ้าเป็นสี เอ่อน้ำเงินคุณจะเล่นเป็นนายามิก็ได้ยามิเขียวอ่ะก็ได้หรือไลอาก็ได้เพื่อว่าให้ตีบอสเยอะหรือเล่นเป็นยูโน่ตัว limited ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เล่นเป็นยูโน่เพราะว่ามันตีแรงกว่าแต่ในวงเล็บที่ว่ายูโน่เนี่ยที่มันตีได้หลักคะแนนหลักร้อยล้านเนี่ยเพราะว่ามันมีในส่วนของห้าดาว
こんなところで手こずっている暇はない。
ถ้าไม่ห้าดาวผมบอกเลยว่ายาก ยากมากนะครับมันไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่ก็ห้าสิบเจ็ดสิบเท่านี้ก็เล่นได้ละ อะไรอย่างนั้นนะครับที่เหลือมันก็เป็นตามสีอะ World Boss ไม่มีอะไรมากส่วนกิจกรรมตัวละครหลักๆตอนนี้ scope มามีเพียงเท่านี้ส่วนที่เหลือไม่มีแล้วนะครับแล้วก็ไปในส่วนของหน่วย เป็นไปได้ก็หาหน่วยแล้วก็เนี่ยส่งทุกวันเก็บทุกวันเอาเท่าที่ได้นะครับแค่ไหนแค่นั้นก็เป็นประมาณนี้แหละอัปเดตหนึ่งวันตัวละครทุกอย่างเกมอัปเดตมีเพียงเท่านี้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องไปดูในอนาคตว่าเออเดี๋ยวจะมี เอ่อเช่นอย่างเดี๋ยวมันจะมีเนโร แล้วก็อาจจะมีลิสอ่าลิสล่างอ่าล่างล่างเอลอ่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะมาอีกดังนั้นเนี่ยเป็นไปได้ก็คือในส่วนของเพชรเก็บให้เยอะที่สุดเช่น ไอ ดี ใหม่ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่า ตัวลูมิเอลเนี่ยมันไม่ได้ห้าดาวก็เอาสองดาวเล่นไปก่อนแล้วที่เหลือเนี่ยเก็บเพชรเพื่อไปเปิดตัวหน้าเพราะว่าผมเชื่อโดยส่วนตัวเนื่องจากว่าสายหมัดเนี่ย meta แม่งเปลี่ยนแบบเปลี่ยนแทบจะทุกๆสองเดือนเลยด้วยซ้ำอ่ะเพราะว่าอย่างก่อนหน้านี้เป็นแอตตามืด เอออันเนี้ยเป็นเป็น meta เลยนะและแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะไม่ไม่เกินเดือนเดียวอ่ะเปลี่ยนจาก meta เป็นเปโก และตอนเนี้ยเปลี่ยนเป็นลูมิเอลอีกแล้วคือโอ้โหเปลี่ยนโคตรบ่อยอ่ะผมเลยอยากบอกว่าไม่ไม่ต้องเล่นก็ได้สำหรับ ไอ ดี ใหม่นะแต่ถ้า ไอ ดี เก่าที่แบบเออพอมีของแล้วเริ่มมีอะไรแล้วอ่ะจะเล่นก็เล่นเพราะว่าเอาลง พี วี พี มันจะได้เพชรเยอะแค่นั้นเองอ่ะโอเคคลิปนี้จบเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นที่กลับมาเล่นใหม่นั่นเองและแนะนำดีที่สุดเลยเนี่ย หาซื้อ ไอ ดี เพราะว่า ไอ ดี มันจะดองเพชรมาแล้วคุณอาจจะมีตัวละครมาอยู่แล้วแล้วก็เปิดให้ได้เยอะที่สุดแค่นั้นเองส่วนตัวละครที่สำคัญเมื่อกี้บอกไปแล้วมีเพียงเท่านี้แหละครับที่เหลือไม่มีแล้ว